พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขครับมื้อนี้จ่าเดือนมาเฮ็ดลาบนะครับผม สถานที่ก็บ่ปานใดมาเยี่ยมพี่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯครับ มาครับจ่าเดือนสิเฮ็ดลาบ ลาบเลือดนะครับผม เนื้อหั่นไว้แล้วบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับผม โอ้ย เพี้ยเด้อครับพี่น้อง ใส่เพี้ย เพี้ยก็คั่วเรียบร้อยครับ อุ่นเรียบร้อย ใส่นอกพี่น้อง ใส่บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง ย่านมันเผ็ด อ่ะ น้ำปลาครับผม นี่ครับ แป้งนัว ขาดบ่ได้ บ่ได้ซอยให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ว่ากัน นี่มีบีครับ นี่บี บีสดของแท้นะครับ เพิ่นให้มาครับผม ทางร้านมันครับ อยู่ไสน้อ อยู่วัดนาวงศ์ครับผม มาธุระ พอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแห้ง เฮ็ดลาบเฮ็ดบ่ยากนะครับผม ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายๆนี่ โอ้ หอมขนาดพี่น้อง นี่ ของแท้ โอ้ ต่างลางพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง เอาทีนี้ หอมครับผม โคเล่นะครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆนี่ นี่เด้อ การคนลาบพี่น้อง โอ้ หอมขนาด นี่คือลาบเลือดครับผม เฮ็ดซุเทื่อนี่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่มีมือกล้อง มื้อนี้มาหาพี่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เอา ลองชิมเบิ่งคำแรกเลยพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังหลายครับผม มาครับพี่น้อง ทีนี้ โอ้ โทษเด้อที่มากินนี่ กินได้เลยพี่น้อง มาครับ แซ่บๆ จ่าเดือนข้าวฮ้อนครับผม บ่ได้อันนี้ได้อครับผม บ่ได้จัดอิหยัง มา คำแรกแหกหมานครับผม มาแซ่บจ่าเดือนครับผม นี่เบิ่งใกล้ๆนี่เนี่ย ผมก็ได้พี่น้อง ลาบเลือด แซ่บขนาด ขึ้นดังพี่น้อง ไปผักกาด ผักกาดหิน
แต่ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าพี่นิชาก็เป็นแม่ที่ดีได้เหมือนกัน
ไปใช้กินลาบครับ
มันไม่สำคัญหรอกนะ
เพราะว่าลาบเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
มันสำคัญที่ว่าแกคิดยังไงนะคะ จริง ถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเนี่ย ก็ต้องคิดทบทวนให้ดี อย่าไปเอาความคิดของคนอื่นมาทำให้เราไขว้เขว
เอาพี่น้อง ผมมีโต๊ะตั้ง
เรื่องของฉันเอาไว้ก่อนแล้วกัน สนใจเรื่องงานดีกว่า ไปทำงานกับคุณชุติพรมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมแก
ขมขนาด หั่นเป็นตอนนะพี่น้อง
คุณชุติพรมีงานสำคัญที่สาคูค่ะ แต่อยู่
ความแซ่บบ่ต้องห่วง
เองค่ะ เอาแบบ งานนี้คุณไม่เอาค่ะ
กินเร็ว อิ่มเร็วครับผม
แต่น่าจะเป็นดีลงานสำคัญอะไรบางอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เป็นความลับค่ะ
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับจ่าเดือน ลาบเลือดมื้อนี้เรียบร้อยครับผม ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องสู่ผู้คนจงมีสุขภาพแข็งแรง พ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับจ่าเดือนมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ